พี่เพียวคะ ช่างที่ซ่อมเจ็ตสกีเขาเสร็จแล้วนะคะ
โอเค ไอ้แล้วมีใครได้ไปทดลองขับยังอ่ะไม่ใช่ว่าลูกค้าไปขับแล้วขับไม่ได้นะเว้ย
ยังไม่มีใครว่างเลยอะค่ะพี่
อ๋อ โอเคงั้น เดี๋ยวพี่จัดการเองไปทำงานไป
ได้ค่ะ
โอเคครับ ปะ
ไปไหน
ไปขับเจ็ตสกีไง
ฮะ ไม่เอาเราขับไม่เป็น
ปาไปด้วยกันเราขับได้ ไม่มีแต่แล้วปะ
จริงเหรอ
ไปจริงๆลุกเร็ว
นี่เพียวจะให้เรานั่งไอเนี่ยนะ
ใช่
อืมไม่เอาอ่ะน่ากลัวจะตาย
เอ้า ไม่น่ากลัวหรอกเราหัดขับมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะแล้วเราขับเก่งมาก
อืม ไม่เอาอ่ะเพียวก็ขับไปคนเดียวเลยนั่งรอตรงนี้แหละ
ไปเถอะก็เราเห็นมามานั่งเครียดอะแล้วเราคิดว่าเจ้านี่ช่วยได้แน่นอน
ไม่ ไม่เอากลัว
ลองดูจะติดใจป่ะ
ไม่ไปได้ปะ
ไป
ไปเหรอ
อืมมานิดเดียว
เออเออก็ได้ ขับไปแน่นะ
เป็นไง สบายใจขึ้นยัง
อืม สบายใจขึ้นเยอะเลยแหละ
รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงอยากพามามะไป
ก็พอเข้าใจละ
อืมถ้าต่อไปนะมาม่ามีเรื่องที่แบบไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่อยากลืมอะบอกเราได้นะเดี๋ยวเราจะพาไปขับเจ็ตสกีเดี๋ยวเราขับให้นั่งเอง
ขอบคุณนะ อืม
ว่าแต่ มาม่ามีเรื่องอะไรที่ โกหกหรือว่าปิดบังเราอยู่ปะ
เอ้ย ทำไมทำงั้นนะ
ก็ไม่รู้ดิเรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มาม่าไม่ได้บอกเราอะ
เปล่าหรอกเราแค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆอะ
อืมถ้ามาม่าพูดแบบนั้นเราก็เชื่อมาม่านะ
เออพรุ่งนี้มีเรื่องทำบ้างอะ
พรุ่งนี้เหรอจริงๆก็มี ลูกค้ากรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปใหญ่ที่จะมาก็มีหลายอย่างที่ต้องเตรียมเลยอะ
แล้วมีอะไรให้เราช่วยไหม
มีเยอะแน่พรุ่งนี้อะ
โอเคพร้อมรับใช้ค่ะ
งั้นก็รีบไปพักผ่อนได้แล้วพรุ่งนี้จะได้มีแรงทำงาน
อืมวันนี้นะ
ฝันดี รีบไปนอนด้วย
หรือเรา ควรบอกความจริงกับเพียวดีนะ
นั่นมันคนที่ เห็นยืนคุยกับมามาเมื่อวันก่อนนี่นะ ใครวะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะครับคุณสาย ผมคิดว่าการที่เราจะ take over รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ย มันคงไม่ยากจนเกินไป ทางบริษัทของเราเนี่ยก็คงจะพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนเรื่องตำแหน่งชื่อเสียงแล้วก็เงินเนี่ย คงอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ
งั้นทั้งหมดเป็นอันตกลงตามนี้นะคะ
เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานครับ
ค่ะ
เพื่อนมาหาเราทราย ชื่อทรายจริงๆด้วยสินะ